ไหนอ่ะหนุ่มๆมาช่วยหรือว่าหนุ่มๆนอนกินอย่างเดียวเหล่าหัว
ครับตรงนี้เมนูอะไรครับ
ตรงนี้นะคะเป็นเมนูน้ำพริกลำแพนค่ะ
นี่
ถูกก็
นี่คือผลลำแพนนะคะ หรือภาษาถิ่นเกาะปูยูเรียกว่ากระดาบุค่ะ
นี่
ซึ่งเป็นผลไม้นะคะที่ขึ้น
มาเลย
ตามป่าชายเลนนะคะ
ใช้
ซึ่งจะ
พริกไทยดำนี้ครึ่งช้อนแล้วก็ใช้
ทานกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายค่ะเมื่อก่อนจะนิยมจิ้มกับพริกเกลือ
ยี่หร่านี่1ช้อนน้ำที่ตวงมาแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปูน
ครับ
นะคะ แต่คุณครูก็คิดว่ามันน่าจะ
เกลือเดี๋ยวใส่ในนี้ก็ได้เดี๋ยวมันละลายเอง เดี๋ยวอันนี้
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกหลายอย่าง ก็เลยนำลูกลำแพนนะคะ มาทดลองทำน้ำพริก
อันนี้ใส่น้ำปูนเท่าไหร่คะ
น้ำตวงมาแล้ว
ก็จะเป็นเมนูอะไรนะ
อ๋อ 800 ml
เป็น น้ำพริกลำแพนค่ะ วันนี้จะใช้ส่วนผสมของปลาค่ะ
ปลา
เป็นน้ำพริกลำแพนปลา
ปลาอะไรครับ
เดี๋ยวอันนี้
เป็นปลาทูค่ะ
มา
มาทำปลาป่น
ใครก็ได้มาทำเลยน้ำตาล 1
อ่ะเด็กๆทำเลยลูกเด็กๆทำเลย
ค่ะ
มาชิมกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นน้ำพริกกาดาบุนะคะ หรือเรียกเป็นภาษาไทย น้ำพริกลูกลำแพนนะคะ อร่อยมากค่ะ